เย่ตอนนี้เราอยู่กันที่
สวนน้ำโคราชค่ะ
ใช่แล้วค่ะ พร้อมลงเล่นน้ำกันแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังเราค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ เหมาะสำหรับฤดูร้อนตอนนี้นะคะ
ยิ่งตอนนี้อากาศร้อนแล้วไปเล่นน้ำให้เย็นชื่นใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนไปตามพวกเรากันมาค่ะ
ค่ะ
มีคนกลัวน้ำนะคะ แม่เรานั่นเองกลัวน้ำลึกค่ะ น้องๆมาเรียนว่ายน้ำ ข้างในสวนน้ำเขามี food center ด้วยนะอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเล่นน้ำเหนื่อยก็มาทานข้าวตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับไปเล่นน้ำต่อค่ะ นี่อยากจะพามาดูโซนนี้นะคะ ข้างหลังตรงนี้ค่ะ เป็นโซนถ่ายรูปสวยๆ ก็คือสมมุติผู้ปกครองเนาะพานักเรียนพาบุตรหลานมาเที่ยวชมเล่นสวนน้ำแล้วก็เหนื่อยแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำทางนู้นค่ะ ด้านหลังของเราฝั่งนู้นกันค่ะ ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าให้เด็กๆเขามาเล่นกัน เป็นโซนที่น้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่ค่ะ ประกอบไปด้วยของเล่นมากมาย เป็นน้ำตกตรงนี้ค่ะ มีอุโมงค์ด้วยค่ะ ไม่รู้อุโมงค์อะไรค่ะ อุโมงค์อะไรไม่รู้จะเดินลอดไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงทางช้าง อาเตอร์สนุกไหมครับ เล่นอะไรมาบ้างเมื่อกี้
เล่นน้ำครับ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศของสวนน้ำโคราชนะคะ ที่เราได้มาเล่นน้ำพักผ่อนในวันหยุดวันนี้กันค่ะ ตอนนี้ก็เล่นน้ำจนเหนื่อยแล้วค่ะ ขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับบ้านกันก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอนด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ